ว่างเครื่องเรือไปครับผมเป็นเครื่อง V8 เครื่อง UZ นะครับ เป็นเรือ ก็ เรือไปขอบทิศนะครับผม เครื่องยนต์เป็นเครื่อง ดีเซล เครื่องดีเซลครับผมเครื่องดีเซลเครื่องดีเซล เครื่องดีเซล ตัวแรงครับตัวแรง ตัวแรงครับตัวแรง ตัวแรงครับ ขี่กระจาย V8 สูบครับสำหรับ คันนี้นะครับผม ว่างแล้วครับเพิ่นกำลังเสียไปล่องครับผม สุดยอดปะ สุดยอดสุดยอดสุดยอดเลยครับสุดยอด สุดยอด สุดยอด ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับนี้ก่อนนะครับเด้อสำหรับ ช่างไหมเซอวิสครับรับวางเครื่องรถยนต์ทุกรุ่นและก็เรือทุกรุ่นนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผมสวัสดีครับ